แต่ดูแค่นี้หรือดูแค่ผลโพลของเนชั่นหรือแม้แต่สำนักอื่นๆเนี่ยเราก็ย้ำกันหลายครั้งแล้วมันไม่ใช่สูตรสำเร็จเป็นคำตอบว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีใครจะได้เป็นรัฐบาลหรอก
ค่ะ เพราะว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าอภินิหารเหรอคะ
มันก็เกิดจากรัฐธรรมนูญปี 2560 นั่นแหละครับที่ทำให้เราต้องมาวิเคราะห์กันหัวหมุนแบบนี้ว่าสูตรในการจัดตั้งรัฐบาลจะออกมาเป็นแบบไหนบ้างอย่างที่เราย้ำกัน
ค่ะ
คืออย่างปี 62 เนี่ยมันก็จะมีเรื่องบัตรใบเดียว
ค่ะ อืม
อันนั้นก็เรื่องหนึ่งนะแต่อย่างน้อยอันนี้แก้ไปแล้วเป็นบัตร2ใบเลือกคนเลือกพรรคใช่ไหมครับแต่กลไกในรัฐธรรมนูญสว250 โหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
โหวตนายก มันยังอยู่ไง
ยังคงอยู่ อำนาจนอกระบบ หรือหมายถึงกองทัพ
ที่มีอิทธิพลต่อการเมือง
แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ข้อความไหนมาตราอะไรนะว่ากองทัพมาเกี่ยวอะไรกับการตั้งรัฐบาลแต่การเมืองไทยก็เป็นแบบนี้
อ่ะ
ปฏิเสธได้ไหมล่ะ
สิ่งปัจจัยเหล่านี้ก็เลยทำให้หน้าฉากการเมืองที่จะออกมาเนี่ยไม่สามารถที่จะฟันธงได้
ครับ
ว่าหลังเลือกตั้งแล้วจะเป็นยังไง
เราให้ศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์
ค่ะ
เจริญวงศ์ศักดิ์ดร.แดนแคนดู
ค่ะ
ให้ช่วยวิเคราะห์ภาพอนาคตแนวทางในการจัดตั้งรัฐบาล
มีบางอันที่น่ากลัวมากเลยนะ
และแต่ก็อาจจะเป็น ภาพที่ไม่มีใครอยากให้เกิด
มีเหมือนกัน
ส่วนภาพที่มีแนวโน้ม ว่าจะเกิดได้มากที่สุดเนี่ย คนที่ถูกมองว่าจะเกิดได้ก็ปฏิเสธกันจังเลย
โอ้ย
ว่าไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นแบบนี้
ไม่มี ไม่ได้ดีลนะ
ครับลองดู4ภาพในมุมของอาจารย์เกรียงศักดิ์นะครับภาพแรกคือทีมลุงตู่อยู่ต่อ
ค่ะ ทีมลุงตู่อยู่ต่อหมายถึงได้เห็นภาพนายกคนเดิมใช่ไหมคะ
ก็ มีหลายเงื่อนไขเหมือนกันนะอย่างแรกรวมไทยสร้างชาติต้องมีสสเกิน 5% ของสภา
ก็คือ25คนขึ้นไป
เพื่อจะเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคของตัวเองได้
ได้สิทธิ์เสนอแคนดิเดต
จากนั้นก็มารวมกับบ้านเก่า คือพลังประชารัฐ
ที่แยกกันเดินมา
เอาให้ได้เกินสัก126ก่อน
รวมแล้วก็ไปถามเพื่อนๆในขั้วเดียวกันก็ได้นะคะว่าพร้อมมารวมกันไหมเราอยากได้ประมาณ126เสียงอ่ะ
ครับ
เพื่อที่จะมาจับมือกับสวและชิงเก้าอี้นายกมาให้ได้ก่อน
แล้วเชื่อว่าพอเป็นรัฐบาลเป็นนายกแล้วเนี่ยเดี๋ยวพรรคอื่นจะมาร่วมให้ได้
ค่ะ อ้าวสมมุติว่าเราเห็นว่าลุงตู่เป็นนายกแล้วเราเป็นพรรคการเมืองอื่นอ่ะ
ใช่
อุ๊ยเขาได้เป็นนายกแล้วเรามาอยู่กับเขาดีกว่า
ก็สถานการณ์ก็คล้ายๆปี 62
ค่ะ
เพียงแต่ว่าอาจจะต้องทำให้ได้คำว่าชิงนายกเนี่ยคือชิงก่อนโหวตนะ
ใช่
ให้พรรคอื่นเขารู้ว่าเฮ้ยเรามีตุนอยู่แล้ว
ค่ะ เราไปแล้วนะ
250บวก126เนี่ยคุณจะมาไหม
ค่ะ
ถ้าคุณจะมา ก็ร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วยกัน
โอเค
เพราะว่าถ้าจะชิงนายกก่อนโหวตก่อนเอาแค่นี้เนี่ยหลายพรรคเขาเคยประกาศเจตนารมณ์เอาไว้แล้วไง
จะไปไม่รอด
ว่าจะไม่ยอมตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ทุกอย่างจะเกิดขึ้นข้างนอกสภา
ครับ
แบบพูดคุยแล้วก็จับมือกัน
แต่ทีนี้เงื่อนไขมันไม่เหมือนปี 62 เพราะว่าพลเอกประยุทธ์อยู่ได้อีกแค่2 ปีเท่านั้น
ท่านพูดบ่อยนะ
มันอาจจะมีโปรโมชั่น
ฮะ
คนละครึ่งอะไรแบบนี้ไหม
กับพรรคอื่นๆอ๋อมาแบ่งเก้าอี้นายกกัน
พรรคร่วมด้วยกันน่ะ อ้าวถ้าเหมือนปี 62 นี่
ค่ะ
ยังไงถ้าจะอยู่ด้วยกันก็อยู่ครบ4 ปีไม่เคยเปลี่ยนตำแหน่งนายกนะ
ก็คุณพีไม่ใช่เหรอนายกเคยพูดว่าคุณพีไง
เป็นต่อใช่ไหม ไม่แน่หรอกว่าอาจจะยื่นเงื่อนไขให้พรรคร่วมอ่ะมา
เดี๋ยวพรรคอื่นไม่ยอมมาบวกจำนวนให้
ใช่ไหมครับต้องแลกเปลี่ยนอาจจะมีเป็นไพ่เด็ดในการต่อรองหรือเปล่า
ค่ะ
นี่ภาพที่1
อันนี้ไม่ยาก
ภาพที่2ทีมเพื่อไทยนำ
อันนี้เป็น ฉากกระทัดที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด
ครับ
เพียงแต่เขาไม่ยอมพูดยอมรับเฉยๆ
มีสสมากพอที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ
เพียงแต่ว่าจะเลือกใคร ไปร่วมรัฐบาลบ้างเท่านั้นแหละ
จะจับมือฝั่งเดียวกันหรือจับมือคนที่วางตัวกลางๆหรือจะจับมือขั้วตรงข้ามไหม
กลุ่มที่อาจจะมองได้ว่ามีโอกาส
ค่ะ
แน่นอนฝั่งขั้วเดิมประชาชาติ ก้าวไกลเสรีรวมไทย หรือพรรคที่วางตัวกลางๆ
ค่ะ
แม้ว่าจะมีประเด็นในอดีตกันมาบ้าง
นิดๆหน่อยๆพอถึงเวลาก็ลืมได้
ภูมิใจไทย
ค่ะ
ชาติไทยพัฒนานี้แน่นอนอยู่แล้ว
อันนี้ได้อยู่
ข้ามขั้วได้
ค่ะ
ชาติพัฒนากล้า
จะมาไหม
นะครับแต่ว่า ถ้าแค่เพื่อไทยกับเนี่ยหลายๆพรรคเนี่ย จะรวมสสให้ได้376มันก็ยังไม่ง่ายนะ
ความคิดเขาเนี่ยคือเขาไม่ต้องการเสียงสวเลยต้องการให้สสเพียวๆเลยนะคะไปจนถึง376เพื่อไปโหวตเก้าอี้นายกแต่ถ้ามันยังไม่พออีกเนี่ยอาจจะต้องมามองดูพรรคที่อยู่ตรงข้ามไหมแล้วเขาก็จะต่อรองเอาหลายอย่างที่เพื่อไทยต้องยอมให้เขาอะ
ครับ คือถ้าไม่ต้องใช้ขนาดนี้แต่เพื่อให้เอาบางพรรคที่มีเสียงสว
ใช่
หรือมีเสียงสส
เอามาเติมอ่ะ
มากพอเนี่ยนะเช่น ภูมิใจไทยหรือพลังประชารัฐที่อาจจะมีสวเนี่ย
อ๋อ ถ้าได้พลังประชารัฐนี่สบายเลย
แต่ถ้าเลือกแค่นี้แล้วไปเติมเสียงสวที่มากับลุงป้อมเนี่ย
ค่ะ
สองพรรคนี้เขาก็จะมีอำนาจต่อรองสูงนะ มันขึ้นอยู่ว่าคุณเลือกยังไงแต่ในแง่การบริหารจัดการอาจจะง่ายกว่าก็ได้นะพรรคร่วมมีน้อยอ่ะ
อ๋อยิ่งน้อยยิ่งง่ายใช่ไหม
ก็ต้องเลือกเอานะครับนี่คือทีมเพื่อไทยนำ
ค่ะ
ในมุมของอาจารย์เกรียงศักดิ์ภาพที่3คือภาพอนาคตไม่แน่นอน
คืออะไรภาพอนาคตไม่แน่นอน
อาจารย์ชวนคิด
ค่ะ
ถ้ามีบางพรรคถูกยุบพรรคก่อนวันเลือกตั้งล่ะ
มีบางพรรคถูกยุบก่อนวันเลือกตั้งก่อน
ผู้สมัครไม่ทันแล้ว
นี่มันจะถึงแล้วนะคะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ก่อน14พฤษภาจะมีสมมุติว่ามีบางพรรคถูกยุบแล้วมันจะยังไงต่อล่ะ
ก็ถึงใช้คำว่าภาพอนาคตไม่แน่นอน
อ๋อ
มันก็จะเกิดการโยกย้ายคะแนน
ค่ะ
นะครับฐานคะแนนพรรคร่วมรัฐบาลก็จะเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง จะเทไปทางพรรคไหนหรือเปล่า
อืม
แต่ถ้ายุบหลังเลือกตั้ง
เลือกตั้งไปแล้วโดนยุบพรรค
คือเขาเป็นสสแล้ว
อ๋อ
ยุบแค่ความเป็นพรรค
ค่ะ
สสยังคงสถานะนั้นอยู่หาพรรคใหม่ได้ ย้ายพรรคหลังจากรู้ผลเลือกตั้ง
คล้ายๆอนาคตใหม่ไหม
ก่อนจัดตั้งรัฐบาลสมมุตินะ
อ๋อต้องก่อนด้วยใช่ไหม
ตัวเลือกแคนดิเดตนายกอาจจะเปลี่ยนก็ได้
เปลี่ยนเป็นใครดีคะ
ไม่รู้คนที่ไม่เคยถูกมองมาก่อน คนที่ไม่ใช่ตัวเต็ง
แต่เขาเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคการเมือง
หรืออาจจะไม่เป็นก็ได้เพราะว่ารัฐธรรมนูญก็ไม่ได้บังคับ
อ๋อ
ถ้ามันหาไม่ได้
ในที่สุดถ้าหาไม่ได้
เอานอกบัญชีก็ได้
โอ้โห
ใช่ไหมครับโดยการให้เสียง
ค่ะ
2 ใน 3ใช่ไหมหรือจะคนในบัญชีที่ไม่ใช่ตัวเต็ง อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วไงในจังหวะนั้นน่ะ ถึงอาจารย์ถึงใช้คำว่าภาพอนาคตไม่แน่นอน
เนาะ
สุดท้ายคือภาพที่มันวุ่นวายและไม่อยากให้เกิดเลย
เป็นภาพที่เลวร้ายที่สุด
เกิดการประท้วงเพราะว่าไม่พอใจผลการเลือกตั้ง
แปลว่าผลเลือกตั้งไปแล้วเรียบร้อยแล้วอยู่ดีๆก็มีประท้วงขึ้นมา
คนไม่ยอมรับ
และยังไม่พอถ้าสมมุติบริหารจัดการไม่ได้เนี่ยไม่สามารถทำให้ทุกฝ่ายพอใจ ก็จะขยายวงเป็นการจลาจลจัดการไม่ได้สิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้น
ครับ
เราพูดถึงเราให้ความเป็นไปได้อะนะน้อยๆก็ได้ยึดอำนาจอีกครั้งหนึ่ง
ก็คงไม่มีใครกล้าพูดหรอกว่ามันเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
นั่นน่ะสิ
ในปี 2557 นำไปสู่การตั้งรัฐบาลเฉพาะกิจเลือกนายกคนกลางจนกว่าจะมีการเลือกตั้งใหม่ก็
ค่ะ
วนลูปเดิมๆในทางการเมืองไทยที่อาจจะเรียกว่าเป็นวงจรอุบาทก็ได้
โอ้ย ไม่มีใครชอบหรอกค่ะแต่เราจะไม่ตัดความเป็นไปได้นี้ทิ้งไป
ถือว่าเป็นภาพสุดท้ายที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คือภาพความวุ่นวายในมุมของอาจารย์เกรียงศักดิ์นะครับทีนี้อะไรล่ะภาพไหนล่ะที่มีโอกาสจะเกิดมากที่สุด
ค่ะ
แน่นอนเชื่อว่าหลายคนคงจะมองตรงกันคือภาพทีมเพื่อไทยนำ
เพราะเราคิดว่าเขาต้องได้สสมากที่สุดไง